สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดู เอ่อเบรกนะครับ เบรกจักรยานนะ มันมันมันเบรกไม่ค่อยดีนะ มันไม่คืนแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะมันจะค้าง เพราะว่าจักรยานคันนี้มัน จอดทิ้งไว้นานนะ เพิ่งจะเอามาเอ่อ restore ใหม่นะ มันจะเป็นสนิมหมด เป็นจักรยานญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาทำการ แก้ไขตรงนี้มันนะ วิธีวิธีการแก้ไข เดี๋ยวทำยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ สายมันเก่านะ แล้วมันก็ แล้วมันก็ สนิมขึ้นด้วยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจะทำการรื้อมันออกมานะ แล้วค่อยซ่อมมันครับ ก็ทำการขันหกเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ แล้วสายมันก็จะออกมาอย่างนี้นะ เนี่ย นี่ครับ ทีนี้ก็ถอดทิ้ง ถอดออกมาก่อนนะ สายมันก็จะเป็น อ่า ประมาณนี้นะ นี่ครับ โอเค ผมก็ได้ใช้หกเหลี่ยมนะ ขันออกตรงนี้ เดี๋ยวตัวนี้ต้อง ต้องเอาออกมาทำความสะอาดใหม่ด้วยนะ ตรงนี้ ก็ได้เอาสายเก่าออกมาแล้ว ดูสายเก่ามันนะ มันจะเป็นสนิมหมดเลยนะ มันจะไม่ลื่นนะครับ เนี่ยสายเก่ามัน แต่เราเราต้องทำการถอดตัวนี้ออกมาทำความสะอาดใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับสายมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ สายเดิมมันนะ อันนี้สายใหม่นะครับ สายเบรกใหม่ ตัวนี้มันจะใช้เป็นเบรกนะ สายเบรก แล้วมันก็จะเป็นสองด้านนะครับ เป็นแบบใช้กับเสือหมอบได้ครับ เสือภูเขาก็ได้นะ แม่บ้านก็ได้ครับเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็ตัดตัดทิ้ง ส่วนหนึ่งออกนะครับ การขันหกเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ สองด้านเลย ตรงนี้มันก็จะเป็น ตัวปรับนะ ตัวปรับของสปริงนะครับ น็อตตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ทำความสะอาดมาหน่อยนะ แล้วก็เอาจระบีมาใส่ใหม่ตรงนี้ ให้มันหล่อลื่นหน่อยๆนะ อ่านี่ครับ พอประกอบเข้า <coughs> พอประกอบเข้าเสร็จแล้วก็ก็ขันตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ขันเข้ามันจะ มันจะ มันจะเด้งแรงนะ ถ้าขันเข้า ถ้าขันออกมันก็จะอ่อนนะ สปริงจะอ่อน ขันเข้าจะแข็งนะครับ นี่ก็จะ ขอแค่แข็งไว้ก่อนนะ เวลามันคืนตัวมันก็จะ ดีดตัวออกได้ดีนะครับ เนี่ย แข็งสุดเลย เดี๋ยวเราทำการใส่สายเบรกกันนะ ก็ <coughs> เป็นสายเบรกใหม่ที่ผมได้แกะ ออกมาแล้วนะครับ จะมีสองด้าน มันก็จะมีตัวสั้นกับตัวยาวนะ นี่ครับ เบรกหน้าก็จะเป็นตัวสั้นนะ ผมก็ใช้ตัวนี้ เราก็จะตัดด้านนี้ออกนะ เพื่อที่จะร้อยเข้ากับสาย สายนอกได้นะครับ ให้มันเหลือตัวนี้ ก็ทำการวัดกับสายเดิมมันนะครับ แล้วทำการตัดตรงนี้ นี่เลยนะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เหลือแต่ฝั่งนี้ไว้ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ เนี่ย ตัวที่ผมตัดออกนะครับ ตัวที่ผมตัดออก นี่ครับ เวลาใส่ก็สอดเข้าตรงนี้เลย ก็ทำการทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเบรกดีๆอย่างนี้เลย การตั้งนะครับ <coughs> ถ้าถ้าตัวนี้มันคันเข้าสปริงมันก็จะแข็งขึ้นนะ ถ้ามันมาฝั่งนี้เกินไป เหมือนมันจะแข็งขึ้นแล้วก็คลายออก แล้วลองเบรกดูเรื่อยๆนะ ค่อยๆปรับ มันก็จะสมดุลเองมันนะครับ เวลาปล่อยมันก็จะอ้าออก ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราทำการดูนะ จะยึดตัวนี้เลย โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ดูการเบรกนะ มันจะคืนตัวได้ดีกว่า นิ่มๆเลยนะครับเบรกหลังด้วยนะ เบรกหลังก็เปลี่ยนใหม่ นี่ครับ การเบรก โอเคเลย ก็เสร็จเป็นอันสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ